สวัสดีครับ เรื่องการจ้างงานคนพิการในประเทศไทยเนี่ยนะครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องของความรับผิดชอบต่อสังคมหรือ ซี เอส อาร์ อย่างเดียวนะครับ แต่มันเป็นข้อบังคับทางกฎหมายเลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกทุกแง่มุมของพระราชบัญญัติส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการกันให้เคลียร์เลยครับ เอาล่ะครับคำถามแรกเลยที่สำคัญมากๆสำหรับทุกบริษัทเลยก็คือ แล้วบริษัทของเราล่ะ เข้าข่ายที่ต้องทำตามกฎหมายนี้หรือเปล่า เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันครับ โอเค ก่อนที่เราจะไปดูพวกตัวเลขหรือข้อบังคับต่างๆนะครับ เรามาดูภาพใหญ่กันก่อน ว่าจริงๆ แล้ว พระราชบัญญัติส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการฉบับนี้เนี่ย มันมีขึ้นมาทำไม แล้วมันสำคัญยังไง คือหัวใจของมันจริงๆ นะครับ มันลึกซึ้งกว่าแค่ตัวบทกฎหมายนะ แต่มันคือการพยายามสร้างโอกาสที่เท่าเทียมกัน แล้วก็ผลักดันให้ที่ทำงานเนี่ยมีความหลากหลายมากขึ้น ซึ่งพอมีความหลากหลายเนี่ยมันก็ดีกับองค์กรเองด้วยนะครับเพราะได้มุมมองใหม่ ๆ เข้ามา เอาล่ะครับ มาถึงคำถามสำคัญ ใครบ้างที่ต้องทำตามกฎหมายนี้ เรามาดูกันแบบชัดๆเลย จำตัวเลขนี้ไว้ให้ดีเลยครับร้อยไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานรัฐหรือเอกชน ถ้ามีพนักงานตั้งแต่ หนึ่งร้อย คนขึ้นไปปุ๊บ กฎหมายนี้ครอบคลุมทันทีครับ แล้วต้องทำยังไง กฎหมายกำหนดอัตราส่วนไว้ที่ หนึ่งร้อย ต่อ หนึ่ง ครับ หมายความว่าทุกๆ พนักงาน หนึ่งร้อย คน จะต้องมีการจ้างงานผู้พิการ หนึ่ง คน ทีนี้การนับเนี่ยมันก็มีรายละเอียดนิดหน่อยนะครับที่ต้องรู้ไว้ ข้อแรกเลยคือ เขาจะนับจำนวนพนักงานกันณวันที่ หนึ่ง ตุลาคมของทุกปีนะครับ ไม่ใช่นับตอนสิ้นปี ข้อ สอง ถ้านิติบุคคลเดียวกันมีหลายสาขาในจังหวัดเดียวกัน เขาจะนับรวมหมดเลย และข้อ สาม อันนี้น่าสนใจ คือเรื่องการปัดเศษครับ ถ้าเศษของร้อยมันเกิน ห้าสิบ คนขึ้นไปเนี่ยต้องจ้างเพิ่มอีก หนึ่ง คนเลยนะครับอายกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆ สมมติว่าบริษัทเรามีพนักงาน หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด คน แบบนี้ไม่ใช่จ้างคนเดียวนะครับ แต่ต้องจ้างผู้พิการถึง สอง คนเลย โอเค พอเรารู้แล้วว่าบริษัทเราเข้าข่าย ทีนี้จะทำยังไงได้บ้าง มาดูทางเลือกแรกกันก่อนเลยครับ เป็นวิธีที่ตรงไปตรงมาที่สุด นั่นก็คือการจ้างงานโดยตรง วิธีนี้เนี่ยอยู่ในมาตรา สามสิบสาม นะครับ ซึ่งจริง ๆ แล้วก็คือเป็นวิธีที่กฎหมายอยากให้ทำมากที่สุดเลย ก็คือ จ้างผู้พิการที่มีคุณสมบัติเหมาะสมเข้ามาทำงานในตำแหน่งต่างๆ ตามอัตราส่วนร้อยต่อหนึ่งที่ว่าไปนั่นแหละครับ มันคือการสร้างการมีส่วนร่วมจริง ๆ แต่ถ้าการจ้างงานโดยตรงมันอาจจะยังไม่สะดวกหรือยังไม่พร้อมจริง ๆ กฎหมายก็ไม่ได้ใจร้ายนะครับ เขามีทางเลือกที่ สอง ให้ นั่นก็คือการส่งเงินเข้ากองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการครับ ใช่แล้วครับสำหรับนายจ้างที่ไม่ได้จ้างงานคนพิการตามที่กฎหมายกำหนดเนี่ยก็ต้องส่งเงินเข้ากองทุนแทน ซึ่งทางเลือกนี้ก็คือมาตรา สามสิบสี่ ครับ เป็นการปฏิบัติตามกฎหมายในรูปแบบของการสนับสนุนด้านการเงิน แล้วต้องจ่ายเท่าไหร่ล่ะ วิธีคำนวณนี่ง่ายมากครับ มีแค่ สาม step เอง หนึ่ง คือดูอัตราค่าจ้างขั้นต่ำรายวันที่ต่ำที่สุดของประเทศ สอง เอาตัวเลขนั้นมาคูณ สามร้อยหกสิบห้า วัน แล้วก็ สาม เอาผลลัพธ์ที่ได้ไปคูณกับจำนวนคนพิการที่เราต้องจ้างแต่ยังไม่ได้จ้าง แค่นี้เลยครับ อันนี้สำคัญมากนะครับ ต้อง mark ปฏิทินไว้เลย การจ่ายเงินเข้ากองทุนเนี่ยเขาให้จ่ายเป็นรายปี แล้วก็มี deadline ที่ชัดเจนมากๆ คือภายในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมของทุกปีนะครับ แล้วถ้าจ่ายช้าหรือจ่ายไม่ครบล่ะ โห อันนี้ต้องระวังเลยครับ เพราะมันมีดอกเบี้ยด้วยนะ แล้วไม่ใช่ถูกๆนะครับ ร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปีของยอดที่ค้างชำระเลยทีเดียว โอเค เรามีจ้างงานตรงแล้ว มีจ่ายเงินเข้ากองทุนแล้ว ยังมีอีกทางเลือกหนึ่งครับ เป็นทางเลือกที่ สาม ซึ่งต้องบอกว่ามีความยืดหยุ่นสูงมากๆสำหรับบริษัทที่อยากจะช่วยเหลือในรูปแบบอื่นๆ ทางเลือกนี้คือมาตรา สามสิบห้า ครับ ซึ่งให้ทางเลือกในการสนับสนุนได้ถึง เจ็ด รูปแบบเลยนะ อย่างเช่น การให้สัมปทาน จัดสถานที่จำหน่ายสินค้า การจ้างงานแบบ subcontract การจัดฝึกอบรมอาชีพ ไปจนถึงการจัดหาอุปกรณ์ หรือล่ามภาษามือ หรืออาจจะเป็นการช่วยเหลือในรูปแบบอื่นๆ ก็ได้ เรียกว่าเปิดกว้างมากๆครับ เอาละครับ มาถึงตรงนี้เราก็ได้เห็นทั้ง สาม เส้นทางหลักๆ ที่กฎหมายเปิดไว้ให้นายจ้างได้เลือกปฏิบัติแล้วนะครับ อ่ะสไลด์นี้สรุปให้เห็นภาพชัดเจนเลยครับ เทียบกันให้ดู สาม ทางเลือก มาตรา สามสิบสาม คือการจ้างงานโดยตรง เป็นการดึงคนเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งขององค์กรเราเลย มาตรา สามสิบสี่ คือการจ่ายเงินเข้ากองทุน เป็นทางเลือกทางการเงิน และสุดท้ายมาตรา สามสิบห้า คือการให้การสนับสนุนในรูปแบบอื่น ๆ ซึ่งมีความยืดหยุ่นสูง จะเห็นว่าแต่ละทางก็มีจุดเด่นแตกต่างกันไปนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ สิ่งที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้คิดก็คือ การทำตามกฎหมายไม่ว่าจะเลือกทางไหนก็ตาม มันเป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นเองนะครับ มันคือการทำตามขั้นต่ำที่กฎหมายกำหนด แต่คำถามที่น่าคิดต่อไป และท้าทายกว่านั้นก็คือ เราจะทำยังไงให้องค์กรของเราก้าวไปไกลกว่าแค่ข้อบังคับ แล้วสร้างความเท่าเทียมให้เกิดขึ้นจริงในวัฒนธรรมองค์กรของเราได้ นั่นคือโจทย์ใหญ่ที่แท้จริงครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามการวิเคราะห์ของเราครับ